เอาไปเลยเออบึ้งแรงไปเปล่าโอ้แรงดีอีก เอาเอาโอ้ นอนดีกว่า โอ้โห ไปดันรถให้พี่คิมก่อนตี้โอ้โหนอนโอ้โหหมดแรงครับโอ้โห เอาบอลมาแล้วนะ โอ้โหเอาแล้วนะเร็วหนีเร็วหลบเร็วหลบเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้น้องภูมิมันรู้ เฮ้ยเฮ้ยดูนะมันรอมันรอรอ เฮ้ย โอ้ยเทเลยเทเลย โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้โหมีบ้านบอลแล้วอ่ะ
ไม่หลบอ่ะ
เอ้ย เออ
ถ่ายข้างหน้ามัน
โอ้โห โชว์เลยอะ ดูดูดูโอ้นอนหงายเลยโอ้โห นอนเลยนอนเลย ตอนนี้น้องภูมิกับพี่คิมก็เล่นบ้านบอลในสระเป่าลมยักษ์นะครับ ปู่เอาไม้กล่องแล้วเร็วน้องภูมิเข้ามาเข้ามาเร็วนู่นปู่เอาไม้กล่องแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว เข้ามาเร็วเข้ามาล้อเอ้ยเข้ามาล้อ เดี๋ยวเอาไม้กล่องแล้ว มาแล้วนะ เอาแล้วปู่เอาไม้กล่องแล้ว หลบนะหลบนะ
มันไม่หลบเลยนะ
หลบนะ หลบนะ โอ้ สุดยอดเลยโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนสระเป่าลมยักษ์เป็นบ่อบอลไปแล้วครับ
มาเข้ามา
อ่ะเข้าได้เปล่า
มันดัน
โอ้โหจะยกสระเป่าลมครับดูครับความคิดครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ เอาแล้วเอาแล้วออกแล้วมันน่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้นนจมนนนนนจมบอลไปแล้ว เก็บบอลเข้าไปเลยโอ้โหดูดูยกยก
สนุก
โอ้ดูดู
สนุกจังเลย
บ้าพลังอ่ะลูกอ่ะสนุกจังเลยอ่ะ
สนุกจังเลย สนุกจังเลย
เออ
เอาอะไร
พอแล้ว ไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วอันนี้เดี๋ยวพ่อเอาลังไปเก็บหนูไปเล่นบอลนู่นไป เอาไปชิมไปงี้ไปน้องภูมิมางี้มั่งโอ้ เออ ระวังน้องนะ
สนุกจังกินจังมุมมาไปแล้วนะ
น้องคิมจมลูกบอลไปแล้ว โอ้โหไม่เห็นเลยว่ะดูดิ
เอ๊ะ พี่คลิปอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่ โอ้ย
ขำขำ ขำขำ
เออ
เอ๊ะพี่ครีมหายแล้วพี่ครีมหายไปแล้ว
เออ เอา พี่คิมหายไปไหนวะ เออจะทำมั่ง ฮะ
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my dog.